เรื่องย่อเรือนร่มงิ้วตอนที่แปดและเก้า ไม้กำลังจะเข้าไปเอาของที่เรไร แต่พวกของกล้าดักทำร้ายระหว่างทาง ไม้ถูกตีหัวจนสลบไป กล้ากำลังจะพาไม้ที่หมดสติลงเรือ ไม้ฟื้นขึ้นมาต่อสู้กับพวกกล้าอีกครั้ง แต่ก็โดนตีหัวจนสลบไปอีกครั้ง ชาวบ้านรีบวิ่งไปบอกเรไร เรไรตามหาไม้ไม่เจอ จึงกลับไปบอกเฟือง เฟืองบอกเรไรให้ไปบอกหมวดราช ให้ช่วยกันออกตาม ไม้ถูกกล้ากับลูกน้องจับตัวมามัดไว้ที่เรือนร่มงิ้ว วิญญาณของมาลัยช่วยแก้มัดให้ไม้ ทำให้ไม้ได้เจอกับผีมาลัยอีกครั้ง ไม้ถามมาลัยว่าเหตุใดถึงฆ่าพ่อแม่ของตน มาลัยพาไม้กลับไปย้อนดูเรื่องราวของตัวเองอีกครั้ง เรื่องย่อเรือนร่มงิ้วตอนที่เก้า หลังจากวิสารบังคับให้เดชมาหลับนอนกับมาลัย แต่เรื่องราวกลับตาลปัตร เมื่อเดชและมาลัยรักกัน วิสารโกรธแค้นเดชและมาลัยมาก เมื่อมาลัยไม่ตั้งท้อง วิสารจึงให้ลำเพยมาทำหน้าที่แทน วิสารขอให้ลำเพยมีลูกกับชายอื่น โดยอ้างว่าตนเป็นหมัน ลำเพยไม่ยอม แต่พอวิสารบอกชายคนนั้นคือเดช ลำเพยแอบยิ้มดีใจ เพราะหลงใหลในรูปร่างของเดชไม่น้อย วิสารไปพูดกับเดชให้ไปมีอะไรกับลำเพย แต่เดชไม่ยอม วิสารบังคับเดชและยื่นข้อเสนอว่าถ้าตนมีลูกกับลำเพยได้ วิสารจะต้องให้เดชก้อนหนึ่ง วิสารได้ยินก็ยิ่งโกรธนัก เพราะรู้ว่าเดชจะเอาเงินหนีไปอยู่กับมาลัย สุดท้ายแล้วเดชต้องยอม เพราะบุญคุณคุณหลวง ตกดึกเดชไปหารำเพยที่ห้อง แต่เดชไม่สามารถมีอะไรกับรำเพยได้ เพราะรักมาลัยเต็มหัวใจ รำเพยจึงใช้ผงร้อยสวาทจัดการเดช จนทั้งคู่ได้เสียกัน และในที่สุดรำเพยก็ท้อง พร้อมวางอำนาจทุกอย่างในเรือนร่มงิ้ว ติดตามละครเรือนร่มงิ้ว ทุกวันจันทร์พฤหัสเวลา สิบเก้านาฬิกา ทางช่องแปด กดเลข สองเจ็ด